เอ้าแอนดี้โคแต่หลบแล้วยิงโอ้โหหลบยังไงยิงโอ้โห โอ้แทงมาเอ้าหลุดแล้วแอนดี้โคโอ้โหแฮตทริกเลย โอ้โหโหดจริงตัวนี้
Yes, I did.
มาเกมที่สองนะรายการ BCL นะเจอคุณเป้นะครับ จากที่นัดแรกไปนะเสมอกันไป สองสอง สุดมันนะ เกมนี้เราจะเล่นในเกมที่สองนะเกมที่แล้วเราแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มนะ หาแต้มสำรองก่อนละกัน เสียมาแผนเดิมนะ เหมือนเดิมนะเหมือนเกมเหมือนเกมที่แล้วเลยครับตัวก็เหมือนเดิมนะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนะ ไปลุยกันครับเกมที่สองนะ ขอแค่สามแต้มนะเราจะเข้ารอบรายการ BCL ไปรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมนะ นี่เรารอบแบ่งกลุ่มนะเรากำลังเก็บแต้มอยู่นะครับ ขอแค่ขอแค่สามแต้มนะเออจะการันตีนะครับ โดนแย่ไหมครับ เฮ้ยโดนครับสวย เอาโตทางโตทางลิซาลาซูเลยมองไป เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ถึง สวยบอลแมน ลิซาลาซูเข้ามาแล้วพลิกพลิกพลิกหลบไปแล้วลุงลุม พื้นที่จังหวะ แต่หลบสวยลุงลุมพื้นที่ดีดโอ้โห ไม่ถึงแรงไปหน่อยครับ โผล่มาบอสแมนเก็บได้สวยครับ มาที่เอ็มบาเป้มาที่ลุงลุมลุงลุมย้อนหลังมาที่กาก้าดีดมาที่ลุงลุมถึงไหมยิงไปโอ้โหชนเสาอีกแล้ว โอ้โห ลุงลุมปล่อยครับกาก้าจับรอแล้วดีดมานี่เจอซัดแล้วโหหลังเท้าไปชนเสาสองนะ โอ้โหเสียดายแล้วลุงลุม
Bye, have a great time.
โอ้โหเกือบตัดได้ครับ ตัดได้เออร์วินโอ้โดนแอนดี้โคชน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนตัดหลังโอ้โหดีนะออฟไซด์เกือบ โอ้โหนิดเดียวครับล้ำเข่าครับ บอลไปล้ำเข่านะ เล่นใกล้มา มาดิลุงลุมพลิกแล้วดีดมากาก้านิดเดียวลุงลุมที่ทางขวาไปแคมก่อน หยอดไปเอ็มมาเป้หืมขึ้นสวนไปแล้ว จังได้ครับเดวี่ โอ้โหจ่ายช้าไปแล้ว เกมตึงครับเกมตึง กาก้าพลิก โอ้โหโดนลุมมา ไม่อยู่ครับ หมายถึงบอลน่ะไม่อยู่กับเท้าแล้ว บอลแม่นถึงไหมเออเบียดโอ้โหเสียฟาว โอ้โหไปไปชนข้างหลังนะโอ้โหเสียฟาวแล้วลูกนี้ โอ้โหแล้วโดนฟรีคิกระยะอันตรายด้วยประเด็นอ่ะ โอ้โห ผลสกอร์รอเนี่ยลูกเนี้ยถ้าถ้ายิงดีๆนะ โค้งๆโอ้โหไม้ไม่ยอมเซฟ โอ้ยเกือบครับ ออกไหมไม่ออกสวยเวลาโตไป ลิดดีไป นิดเดียวเอาลุงลุงโอ้โหโตโตโต
Oh no!
โตโตหลุดไหมหลุดไหมลุงลุงแต่แล้วปาดหน้ายิงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหจากที่จะเสียประตูครับจากลูกฟรีคิก มาแล้วครับลุงลุงมิเนเก้โอ้โห วิ่งทะลุลายมาครับตัดหลังเซนเตอร์มาครับ แตะปาดหน้าแล้วก็โอ้โหซัดซ้ายครับเสียบเสาไปเลยครับ นำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอ็มบัปเป้โอ้โหจ่ายสวยจัดครับ ออกนำไปแล้ว นาทีสามสิบเก้าเฮ้ยโอ้โหทีเด็ดเอ้าแอนดี้โคแต่ลมเล่นยิงโอ้โหโดนตีเสมออย่างไวเลย โอ้โหเอาอีกแล้วแอนดี้โค ได้จากทีเด็ดลูกเขี่ยครับ จ่ายมาโอ้โหเริ่มจากลูกเขี่ยแล้วลุงลุงจ่ายมาโอ้โหแล้วฉลับบอสแมนครับแตะหนึ่งทีแล้วซัดเลยครับเสาแรก โอ้โหจ่ายมาบอสแมนสกัดไม่ขาดนะแอนดี้โคโหวิ่งโฉบตัดหน้าแล้ว ซัดเต็มข้อเลยครับเสาแรก เรียบร้อยครับโดนตีเสมอ กากามาที่ปัปเป้โอ้โหจ่ายไม่ดี เคลียร์มาแล้ว ลดหนึ่งนาที จะมีสักลูกไหมครับ โอ้โหจ่ายไม่ดีแล้วจบครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สูสีมากครับ ดูจากสถิติสูสีมาก ไป ชนไปโอ้โหไม่ได้หรอ เออไปโอ้โหนอนแล้วนักเตะผมง่วงนอนแล้วเออชนไปเออให้เจ๋งว่ะ ไปโต๊ะ กาก้า โอ้โหจับบอลไม่ดีว่ะ ยัดมาแอนดี้โคพลิกแล้วเอ้ยแต่หลบยังไงยิงโอ้โห สองหนึ่ง โดนแซงครับแอนดี้ โค
My name is Jeff.
โอ้โหโหดจริงตัวนี้ โอ้โหเช็ดรองเท้าให้เลยครับเบคเบค เบคแฮม เดี๋ยวแอนดี้โคมยิงมาไปเช็ดให้เบคแฮมไหมโอ้โหพลิกหลบมาแล้วโอ้โหยิงแรงเกินตรงนี้ นี่ครับพลิกหนีโอ้โหสองตัวครับเบคเคนบาวเออร์เบคแฮมครับ แล้วกดเต็มข้อเลยครับ เสียบเสาไปเลยครับ โดนแซงมาแล้วครับสองตัวหนึ่ง กากาดีดมาที่ลุงลุงแต่งหนึ่งทีแล้วสันลูกนี้โอ้โหตีเสมอสองสองทันควันนะครับ ลุงลุงมิเนเก้สองประตูเหมือนกันครับแหมยิงแข่งกับแอนดี้โคเลยนะ ดีดไปครับลุงลุงมิเนเก้แต่งหนึ่งทีแล้วซัดเสาแรกเหมือนกันครับ ตีเสมอทันควันครับ สองสองครับ
Oh! Oh my god!
นาทีที่ห้าสิบแปดครับ กลับมาเสมอกันอีกแล้วครับ เดือดจัดครับคู่นี้ โอ้ยแทงมา เอาหลุดมาแอนดี้โค โอ้โหแฮตทริกเลย โอ้โห แอนดี้โคแฮตทริกครับ เอาไม่อยู่ครับกองหลัง โอ้โหยอมจริงครับแอนดี้โค เกมนี้ โอ้โหทีเด็ดลูกเขียบจะจ่ายพื้นที่มา โอ้ยยิงได้ยังไงครับแอนดี้โค โอ้โหยิงคมเกินนะครับ หลุดมายังไงไม่รู้นะครับ ต้องแก้เกมสักหน่อยแล้ว เกมตึงจัดเลยว่ะ โดนนำอีกแล้วครับ ไปลูกเคลียร์ โอ้โหโดนแย่งแล้ว บอดแมนตัดได้ แรชฟอร์ดดีดไปแล้วโยครับพาไปพื้นที่ ฮาแลนด์ยิงเรียบร้อยครับสามต่อสาม ตีเสมออีกแล้วโอ้โหมันจัดครับ ยิงกันมันจัดนะ ฮาแลนด์ครับลงมายิงเหมือนกันนะครับ พาไปพื้นที่ครับโยครับแล้วโอ้โหสองหนึ่งกับประตูนะครับฮาแลนด์ก็แปเข้าง่ายๆครับ จะโดนลูกเขียบต้องป้องกันลูกเขียบโอเคครับสบายใจแล้วป้องกันลูกเขียบได้แล้วครับ พลิกครับแรชฟอร์ด พลิกรอติดให้โอ้โหย้อนหลัง ปาเต้ ลุงลุมลุงลุมโดนลุมเออลุงลุมโดนลุม หาแล่นไปโตหน่อยครับ โอ้โหไม่ได้ โดนแย่งไหม ลุงลุมลุงลุมโอ้โหจ่ายมา มาที่โยนครับ โยนครับโดนเบียดอ่ะ ทำจิ้งวันดูเบคแฮม แรดฟอร์ดเบคแฮมแรดฟอร์ดเบคแฮมแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โหสี่ประตูต่อสามครับ มา มาครับแรดฟอร์ดโอ้โหทำจิ้งกับเบคแฮมลูกนี้ มาเหมือนกันโอ้โหทำจิ้งครับทำจิ้งกันอยู่นานครับ มีจังหวะโอ้โหกดเต็มข้อเลยครับ แซงนะครับสี่ประตูต่อสาม มันจัดนะ ดีไปแรดฟอร์ดโอ้โหไม่ต้องจับว่าแหมเต็มข้อเกินนะ ตอนนี้ต้องป้องกันลูกเขี่ยนะครับอินซากิ ระวังอินซากิตัวเดียวเลยครับ super sub ในตำนาน หลังไปครับ ตั้งใหม่ ซ้ายไปเดวิด โอ้โหจะติดชิปหายแล้ว บอลแมนกระแทกโอ้เอาไม่อยู่เออเดวี่ต้องช่วยกันลุม ไปครับเดวี่โตครับ ไม่รอช้าไม่ดึงอยู่แล้วไป แรชฟอร์ดดีดไปโยนครับแทงให้ฮาแลนด์โอ้โหวัดความเร็วแหมไม่ถึง ดักแล้วดักแล้วดักแล้วชิปมาแล้วชิปมาแล้วยิงโอ้โห โอ้โหเบาเกินยิงลูกนี้ ลุงลุงพักอก แล้วเอ้ยระวังตัวนู้นระวังตัวนู้นอิซากิหลุดเอ้ยเซฟ <laughs> ไม่ไม่ยอมเซฟ เวียร่ามาที่ จาโต้เหมือนกันครับโยนครับพาไป ทำชิงกับหาจังหวะครับมาแรชฟอร์ดโยนครับ ดีดไปโยนครับหย่อไปเขกไปลูกนี้โอ้โหชนคานเหมือนกัน โอ้โหไม่เข้าแล้ว โอ้โหแล้วจบเกมไปครับสี่ประตูต่อสามนะเกมที่สองเราสามารถชนะไปนะครับเก็บสามแต้มนะครับได้นะครับ เจอคุณเป้นะครับ ขอบคุณคุณเป้นะที่มาร่วมสนุกกันครับสนุกมากเลยครับ ไว้เล่นกันใหม่นะครับขอให้เข้ารอบรายการ BCL ด้วยครับเข้าไปรอบลึกๆเลยครับ